สวัสดีค่ะ พบกับผึ้งนะคะ เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้า วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะคะ โปรเดือนพฤษภาคมนะคะ ตัวนี้นะคะ รับเงินสดกลับบ้านไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า ส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ตัวนี้ ซูซูกิ สวิฟต์ นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้า ตัวนี้สีเดิมโรงงานกระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถของเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ นี่มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้า เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ ติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ภายในนะคะ มีปุ่ม push start เอ่อกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยอย่างนี้นะคะ นี่เบาะผ้าสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ นี่ที่จับนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ